น้องอองลีกับพี่อองฟองมาอยู่กับคุณพ่อที่หน้างานค่ะวันนี้ บ้านลูกค้าคุณพ่อต้องมาดูมาตรวจงานค่ะ ริมทะเลมีต้นไม้ใหญ่ให้เรานั่งเล่นด้วยนะคะ เล่นดินเล่นทรายรอไปก่อนนะคะ ระหว่างที่คุณพ่อตรวจงาน อองลีกับอองฟองชอบมากๆเลยค่ะที่นี่เพราะอยู่ติดทะเลบรรยากาศก็ดี แล้วก็ธรรมชาติดีมากๆ บ้านสวยมาก แล้วก็หลังใหญ่มากค่ะทุกคนสำหรับแม่นี่คงไม่ใช่บ้านค่ะทุกคนนี่คงเป็นคฤหาสน์ค่ะ ทะเลบรรยากาศดีมากๆเลย บ้านอยู่ติดทะเลนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงน้ำลงค่ะแดดจะร้อนมากเลยค่ะ สักพักหนึ่งก็มีเด็กบ่นว่าร้อนมากๆค่ะ ทุกคนร้อนไม่ไหวแล้วอยากเข้าเซเว่นมากๆ อยากได้น้ำเย็นๆเพราะหนูกำลังจะเป็น
เดี๋ยวหนูจะไปให้ส่ง ไปไปไปหนูจะไปให้
ก่อนจะกลับเราก็เดินสำรวจภายในบ้านก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่เซเว่นให้เด็กๆ ไปซื้อของกินในเซเว่นไปหาอะไรเย็นๆกินให้ชื่นใจกันนะคะ
หวานทุกอันหวานอลาสก้านี่แหละ
เหรอแต่อันนี้จะหวานชีสยืดที่บ้านมีครับ
ของเต้าหู้